สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ วันนี้ก็ทีมงานผมกำลังจะออกเดินทางไปที่ จังหวัดระนองนะฮะ <laughs> เหมือนจะไปเที่ยวกันยังไงไม่รู้นะฮะ ก็จะเดินทางไปจังหวัดระนอง อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะว่าวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขับรถให้น้องๆกันนะฮะ เดี๋ยว ดูกันนะครับว่าจะไปผจญภัยอะไรกันบ้าง ครับ ก็ออกเดินทางจากออฟฟิศแล้วนะฮะ ก็ อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางด่วนอุตสาหกรรมนะฮะ จะมุ่งหน้าไปที่ พระรามสองนะ เราจะลงใต้กัน รถติดยาวมากเลยนะครับ เรียบร้อยนะ นั่งรถมาแค่ชั่วโมงเดียวแม่งก็หลับกันแล้ว แวะที่แรกนะครับ ข้าวแกงแม่ล้วนนะฮะ ที่เขาย้อยเพชรบุรีนะฮะ ก็กับข้าวเต็มโต๊ะเลย ตอนนี้ก็เดินทางอยู่บนเส้นทาง บายพาสนะฮะ ก็ ไม่ได้ตัดเข้าหัวหินชะอำนะครับ ตรงไปประจวบเลยนะ เส้นนี้ก็จะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
갑자기 내 게 나 타 나 준 너
ระหว่างทางก็เจอฝนตกหนักมากเลยนะครับ
난 아무 말 도 할 수 가 없었지.
ต้องขับช้าๆไปเรื่อยๆ
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이 해가 됐 어.
ครับก็ ถึงชุมพร เอ้ยไม่ใช่สิ
매번 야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  불러 널 야 야야 야
ถึงระนองแล้วนะครับ ก็เลยขับรถนานไปหน่อย
내 맘을 고 백 하 려 고 타 이밍 만 보 는 나.
ก็ตอนนี้ถึงระนองแล้วนะฮะก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเข้ากรุงเทพแล้ว
그런 나를 넌 보며
ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่า
왜 그 러 냐고 묻네 너 때문 에.
ที่ ที่พักเต็นท์ให้จะ สวยสดงดงามแค่ไหนนี่ก็ ดูวิวข้างทางนะครับ
I'm going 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 crazy.
ก็ค่อนข้างที่จะ
I'm going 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 crazy.
คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
เมืองระนอง
I'm going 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 crazy.
อ่ะ ผมขับรถดีกว่านะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy.
ครับตอนนี้ก็ถึงระนองแล้วนะฮะ กำลังแยกย้ายเข้าห้องนะวันนี้ผมมากันทั้งหมดสี่คนนะ ก็เป็นสองห้องนะ ครับก็ตอนนี้อยู่ที่ ระนองแล้วนะฮะ วันนี้ลูกค้าก็พามา ดื่มเหล้าที่ร้านฟาร์มเฮาส์ระนองนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ กำลังจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะฮะพรุ่งนี้ก็ ทำงานกันแต่เช้านะสำหรับวันนี้ก็ มา relax กันก่อนนะฮะสำหรับ เคสนี้นะฮะผมก็มา จัดระบบระเบียบแล้วก็เตรียมเรื่องกู้แบงค์ให้ลูกค้านะฮะ ก็ลูกค้าทำโรงงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่า จะปรับแต่งและแต่งตัวให้ลูกค้ายังไงนะฮะในการ ที่จะยื่นกู้นะครับก็ วันนี้เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะกำลังเดินกลับโรงแรมแล้ว นะครับเดี๋ยวติดตามกันอีกทีแล้วกันว่าพรุ่งนี้ผมจะ มีภารกิจอะไรบ้างนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตกลับโรงแรมราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเช้า วันแรกที่ระนองของผมแล้วนะครับเมื่อคืนก็ ไปดื่มกันมา <laughs> นิดนึงนะตอนเช้านี้ก็ตื่นมาเจ็ดโมงกว่าก็ ทานอาหารเช้านะก็ ผมก็ขึ้นมาถ่ายคลิป เป็นตึกอีกตึกหนึ่งนะฮะนอกจากอาคารตัวโรงแรมนะตึกนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าฝนตกนะพำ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 นะก็ เจอฝนทั้งทั้งวันเลยนะฮะเมื่อวานก็เจอฝนทั้งวันแล้วนะฮะตั้งแต่ ช่วงขับรถมาแล้วก็เจอฝนแล้วก็ทั้งคืนนี้ก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เอ่อ โรงงานของลูกค้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะ พยายามจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับเพราะจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความลับลูกค้าหรอกเพราะว่า กรณีวันนี้ ภารกิจครั้งนี้ที่มาที่ระนองเนี่ยก็คือ ลูกค้าได้ อันนี้เป็นการเซ็นสัญญานะครับให้ผมให้บริษัทผมที่ปรึกษานะครับเตรียมตัวนะครับแล้วก็จัดแจงระบบระเบียบนะครับในการที่จะขยายกิจการด้วยการขอวงเงินกู้นะครับก็เปรียบเสมือนกับบริษัทก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์อ่ะก็มาให้บริษัทหลักทรัพย์ นะครับมาดูระบบ ภายในทั้งหมดนะฮะการเงินแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์จะรับเข้าเข้าเป็นบริษัทที่ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นลักษณะว่าก็ให้บริษัทผมมาจัดแจงทั้งหมดนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ให้พร้อมที่จะ เป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่าไง มีความ น่าเชื่อถือน่าเชื่อใจสำหรับธนาคารที่จะปล่อยกู้ได้นะครับแล้วเราก็อาจจะจัดทำ feasibility ให้ลูกค้านะครับก็คือ feasibility มันจะมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมี แผนการตลาดนะการบริหารแล้วก็แผนธุรกิจนะครับรวมถึง cash flow นะฮะ cash flow ก็คือ คำนวณในส่วนของด้านการเงินด้วยนะครับแล้วก็วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของธุรกิจนะก็ตรงนั้นจะเป็นคนดูแลให้ลูกค้าด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือจะเตรียมตัวให้ลูกค้าแล้วก็เป็นเป็น consult อะฮะเป็น consult ให้ลูกค้าเป็นรายเดือนไปเลยนะครับลูกค้าติดขัดเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงินนะครับจะกู้นู่นกู้นี่อะไรระหว่างนี้ก็ ยิงกลางโทรหาทีมงานพวกผมได้แล้วก็ ในส่วนของการประสานงานกับธนาคารนี้พวกผม ทางบริษัทผมก็จะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าก็ มีหน้าที่ทำมาหากินนะฮะทำมาหากินกันต่อไป ไม่ต้องมาสนใจตรงนี้นะครับมีหน้าที่ทำมาหากินไม่ต้องมาสนใจตรงนี้เสียเวลานะครับเรื่องการติดต่อประสานงานกับธนาคาร มอบหมายให้เป็นหน้าที่ของบริษัท Antonio Attorney นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ลงไปทาน อาหารดีกว่านะฮะ อาหารที่นี่ก็จะเป็น เซตอาหารแบบว่าต้องเลือกนะไม่มีแบบ บุฟเฟ่จะเรียกว่า à la carte ก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็น ที่เราต้องเลือกเองนะฮะว่าเขาจะเราจะทานอะไรแล้วเขาก็จะให้ เราทานแค่ตรงนั้นนะแต่ไม่แน่ใจว่า จะได้ทานเอ่อ กาแฟหรือเปล่านะ <laughs> เขามีกาแฟไหมเนี่ยให้ใครเขาให้กินกี่แก้วนะ ให้กินแก้วเดียวเดี๋ยวก็ต้องไปหาอะไรกินเพิ่มอีก ที่อื่นนะฮะ ก็ มาพร้อมกันสองคนยังขาดอีกคนนึงยังไม่ตื่นนะ เมื่อคืนก็อาจจะหนักไปหน่อย อ่ะนี่นะฮะเซตอาหารเช้าก็เป็น เซตติ่มซำนะก็หน้าตาคล้ายกับ ขนมเลยนะ ก็ประมาณนี้
ครับ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่โรงงานลูกค้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงโรงงานลูกค้าละ ก็ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยแล้วก็เยี่ยมชมกิจการนะครับ แล้วก็เข้าไป ล้วงลึกนะฮะข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดนะฮะ เพื่อที่เราจะได้มา ปรับแต่งแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้กิจการ เขาเรียกว่าไง ไปอยู่ในรูปทรงที่ควรจะต้องเป็นนะครับ เพราะว่าภารกิจของเราก็คือมา ช่วยดูแลเรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องงบการเงิน ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวแต่งตัวให้ลูกค้าที่จะ ขอวงเงินสินเชื่อธนาคารกันให้ง่ายๆนะ ผมก็จะถ่าย แค่ตรงนี้ละกันนะ ไม่อยากให้เห็นอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ตามนี้ละกันนะฮะ ขอเข้าไปทำงานกันก่อนนะครับ ครับ ภารกิจดูโรงงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าที่ดิน ของลูกค้าอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ในอนาคตจะขึ้นโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ นี่ผมก็มาดู ไปก่อนนะ เผื่อลูกค้าจะให้ผมเขียนฟีดเขียนอะไรสำหรับโปรเจกต์ที่จะขึ้นใหม่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้น อ่ะ ขอ survey ที่ดินก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะ วันนี้ผมจะมีภารกิจอะไรอีก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกเคสหนึ่งนะฮะ เป็น โครงการ จัดสรรขายฝรั่งนะฮะ ที่หัวหินอีกหนึ่งโปรเจกต์ เป็นทริปแทรกเข้ามาพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม กันไปละกันนะ ผมขับรถก่อนละ ครับผมก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะ ที่มาดู โปรเจกต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นทริป ทริปแทรกมานะฮะเผอิญลูกค้าโทรเข้ามา ให้เข้ามาดูเลยก็แล้วก็ดูโครงการเป็นโครงการ อ่าอสังหานะครับที่ จะขายต่างชาตินะฮะก็จะเป็นออกแนว เป็นบ้านหลังใหญ่เป็นพูลวิลล่านะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้ก็เดี๋ยวลองเข้ามาคุยกับลูกค้าดูก่อนนะครับว่า ทีมงานผมจะช่วยอะไรได้บ้างนะ แล้วก็ ลูกค้าต้องการให้ทำอะไรยังไงว่าอีกทีหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะฮะที่แวะดูนะฮะอันนี้อยู่ที่หัวหินนะครับเป็นโครงการพูลวิลล่านะฮะเป็นบ้านจัดสรร ขายต่างชาตินะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งโปรเจกต์ในทริปนี้นะครับก็ สมบุกสมบันกันพอสมควรนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปคุยกับลูกค้าต่อนะฮะ อันนี้ก็โปรเจกต์เจ้าของโปรเจกต์นี้ก็เป็นคนไทยนะแล้วก็ก็ ทำมาหลายโปรเจกต์แล้วล่ะนะครับประสบความสำเร็จดี นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่เคสหนี้เสียนะครับ บอกก่อนไม่ใช่เคสหนี้เสียถ้าเคสหนี้เสียผมจะไม่ถ่าย คลิปให้ดูแบบนี้นะ